สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ค่ายพงษ์รัตน์ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เราจะมาทำกิจกรรมค่ายพักแรมนะครับ2 วัน 1 คืน ที่ ค่ายพงษ์รัตน์อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ว่าตาม กฎของลูกเสือ คือกฎของค่ายนี้ สามครั้งครับดังๆกฎของลูกเสือ รถลงครับ หมู่ที่1ครับ เข้าทางปากนะครับแล้วเดี๋ยวมากลับมาต่อแถวใหม่นะครับเชิญครับ
วชิราวุธมงกุฎ
ของลูกเสือ คือกฎของค่ายนี้ ของลูกเสือ คือกฎของค่ายนี้ เอาสามครั้งพร้อมกันครับ
แต่ละกองแบ่งกองแล้วใช่ไหมทำไมถึงแบ่ หมู่แบ่งกองนั่งเข้าระเบียบ อย่านั่งเข้าทางยืดหลังตรง ทำไมถึงแบ่งหมู่แบ่งกองการมาเรียนลูกเสืออย่างแรกทำงานเป็นระบบหมู่นะครับหลายๆหมู่รวมกันเป็นระบบกองนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องช่วยกันในหมู่ในกองของตัวเองและจะมีการประเมินเป็นกอง ง่ายกว่าการประเมินอย่างกองนี้คุยกันอยู่หาคะแนนจะส่งผลให้พรุ่งนี้ ตอนก่อนพิธีปิดให้กับผอ.ว่าใครผ่านไม่ผ่าน ตกยกกอง แล้วก็ไปเก็บชั่วโมงเอาใหม่ในปีหน้า โดย ยืนในท่าตามระเบียบพักเป็นไหม ไหนลองคนที่ยืนอยู่ตามระเบียบพักให้ดูนะครับ ปิดตูดไปเลย หันหลังหันหลังหันหลัง หันหลังให้เพื่อนกางแขนออกเล็กน้อยมือแบประกบกันอยู่ที่ระดับเอวครับขึ้นไประดับเอว แบบนี้แล้วต้องยืนนิ่ง แล้วคนที่ยืนอยู่ข้างหน้ารายงานหันมาหาทางคนที่ยืนอยู่ตรงโพเดียมนะครับรายงานยังไงยืนตรง ยืนตรง วันนี้ครับค้างไว้ อย่างเช่น กองที่หนึ่งมีจำนวนสมาชิก50คน มาครบครับขออนุญาตนั่งครับแล้วถ้าผมบอกว่านั่งได้ ก็หันกลับไปสั่งตรงแล้วนั่งทราบ แต่ถ้ามี50คนเหลือ49คนขาด1คนอยู่ห้องพยาบาลต้องรู้ว่าอยู่ไหน ทราบ เข้าใจนะครับ มารวมตรงนี้ให้เป็นแถวจัดแถวเรียบร้อยทราบ เอามือลงนะครับ สวัสดีสวัสดีอ้อ วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี พร้อมกันสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี ทีนี้ต่อไปทำตามครับตบตัก ตบข้างบน ตบตัก ตบข้างบน สวัสดีสวัสดีร้องเลย วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉัน พบกันสวัสดีจบท่านี้สวัสดีอีกท่านี้ โอเคไหมครับ พร้อมนะ พร้อมจังหวะมา ไปสวัสดีสวัสดีร้องได้นะ พอ พูดอย่างเดียวไม่ต้องเอาขึ้นครับ พูดอย่างเดียวเอาขึ้น เอาลง เอาเข้า เอาออก เอาขึ้น เอาลง เอาเข้า เอาออกเอาขึ้นไปตามจังหวะได้ไม่ได้ ได้นะครับพร้อมจังหวะมา ไปสวัสดีสวัสดี อะไรเลย นิ้วเป็นตะคริวแล้วครับ อะไรฮะ อะไรอย่างนี้อะไรโดนแมงสาบเนี่ย บางคนมาอย่างนี้เลยที่ปัดน้ำฝนเลย ยากเหรอ ยากเอาท่าใหม่อ่ะกำมือ แม่ ชอบกันแต่ใช่ไหมครับ ว่าตาม สลับ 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 ไปตามจังหวะได้ไม่ได้ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ทุกอย่างใช่ไม่ใช่ ยกเว้นข้อสอบ อ่ะจังหวะมา ไปสวัสดีสวัสดี นี่เลยผู้ชายเลย มาเป็นวิทยายุทธเลย สองครั้ง หากพวกเรากำลังสบายปรบมือกัน ต่อไปนี้นับ1ถึง10นึกนับ1ถึง10ให้จับคู่1 2จับคู่แล้วหันหน้าเข้าหาคู่ตัวเองครับ3 4 5 6เอามือลงบัดดี้ หนักกว่านี้อีกบัดดี้ บัดดี้ เบอร์ดี้ เพลงมา ฝึกตนให้เป็นคนดีสมสง่าราศีเพราะลูกเสือไทยทำงานขยันตั้งใจถึงจะเหนื่อยยากเพียงไรเราก็สู้ผจญภัยเพราะเราผู้ใหญ่มีวินัยอดทน การเรียนด้วยการทำจริง การเรียนด้วยการทำจริงประทับใจยิ่งในการฝึกตน ใครแพ้ยกมือขึ้น ลุกขึ้นยืนครับ ดูท่าเอาท่าซ้อมๆเลยท่าแรกๆไม่มีเสมอนะครับเกมนี้ห้ามเสมอขี้โกงเอากำมือย่อเข่า โยกไปตามจังหวะแบบนี้อาลัมซัมซัม อาลัมซัมซัมหมุนตัวกินลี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 ลัมซัมซัมถ้าใครไม่เต้นเดี๋ยวให้ออกมาเต้นตรงนี้ พร้อม จังหวะมา ที่เหลือปรบมือตามจังหวะครับอาลัมซัมซัมอาลัมซัมซัมหมุนกิลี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 ลัมซัมซัมอาลัมซัมซัมอาลัมซัมซัมกิลีกิล กิลิกิลิลัมซัมซัมนั่งลง ไปถือว่างานของใคร ช่วยกันงานสำเร็จลงได้ ช่วยกันงานสำเร็จลงได้ไม่ต้องใช้ใครคนละไม้ละมือไม่ต้องใช้ใครคนละไม้ละมือช่วยกันคนละไม้ละมือไม่ต้องไปถือว่างานของใคร ช่วยกันงานสำเร็จลงได้ไม่ต้องใช้ใครคนละไม้ละมือ รอบนี้ใครชนะลุกขึ้นยืน อ้าวจับมือ ย่อเข่า ใครชนะชนะลุกขึ้นยืน ไม่ต้องทำเนียนเลย ไม่มีเสมอใครเสมอเต้นคู่น่ะพร้อมจับมือย่อเข่า สว่าง ลำซ้ำซ้ำลำซ้ำซ้ำหมุนกิลิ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 ลำซ้ำซ้ำลำซ้ำซ้ำลำซ้ำซ้ำกิลิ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 ลำซ้ำซ้ำกลับเข้าที่เดิม การดูรอบต่อไปของที่อื่นเนี่ยของต่างประเทศเนี่ยเอาพร้อมยังพร้อมแล้วออกมาแสดงของไทยเจ้าพิธีการทำอะไรต้องมีพิธีรีตองนะครับจะทำแต่ละทีก็นู่น กว่าจะเสร็จพิธีการก็ครึ่งชั่วโมงนะครับอ้าว มีกองไฟ มีแขกผู้มีเกียรติ3ท่านสำคัญก็คือ1ผอ.ไม่ใช่ผอ.ไม่ได้หรอ ประธาน นะครับผู้ติดตาม2ท่านนะครับ escort และ convoy เป็นผู้ติดตาม2ท่านตามท่านประธานมา เมื่อประธานมาถึงนะครับเข้าสู่พิธี ครูจะสั่งกองตรง
3 เม็ดนะ
อ่า
เตรียม แล้วก็ตามก่อน ต้มตำเข้าไปนะครับ อันนี้หน่อยหนึ่งถั่วหน่อยนะนี่ครับ เด็ดไปเลย แล้วตำมา
อืม
เพื่อผมได้ หิวอยากกินนะเนี่ย ไม่มีใครตำให้กินเลย จริง
กระเทียมหล่น
ไหนอ่ะกระเทียมเม็ดหนึ่งหล่น
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฐานผจญภัยนะครับ ซึ่ง ลูกเสือได้ ทำกิจกรรมอยู่ใน ลานกิจกรรม ผจญภัยนะครับ ความมุ่งหมายของการจัดกิจกรรมการผจญภัย ก็เป็นวิชาหนึ่งของวิชาลูกเสือนะครับ ที่ท้าทาย
เป็นไง
ให้ลูกเสือได้ใช้กำลังทั้งร่างกายกำลังความคิด การวิเคราะห์ ร่วมกันคิดแก้ไขปัญหา ช่วยกันทำ อุปกรณ์ในการแก้ไขปัญหา ตลอดจนตัดสินใจ ของนายหมู่ที่จะต้องดำเนินการไป เพื่อให้สามารถนำ ให้หมู่ของตนนะครับ เพื่อให้ผ่านพ้นเหตุการณ์ ที่เผชิญอยู่นั้นไปได้ด้วยความสำเร็จ และก็ปลอดภัยด้วยกันทั้งหมดนะครับ ซึ่ง กิจกรรม ผจญภัยนี้ก็มีหลายประเภทนะครับ ประเภทกิจกรรมทางบก ได้แก่กิจกรรมที่ จัดบนพื้นดิน เช่นสะพานข้ามเชือก ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ไต่เขา ปีนกำแพง กิจกรรม ทางอากาศก็มีนะครับ เช่นการ โรยตัวจากที่สูง การใช้เชือกผูกเงื่อนนะครับช่วยให้เกิดความปลอดภัย ซึ่งกิจกรรม ก็มีหลากหลายนะครับ บรรยากาศของ ชาวค่ายนะครับ
ไม่บอกว่าจะให้ยืนจะได้ยืนเล่นฐานรอกัน ตกลงนั่งหรือจะยืน นั่งนั่งลงไป ผมให้เลือกไงผมให้เลือกฐานนี้นะครับถ้าเกิดเป็นภาษาของ ลูกเสือเขาจะเรียกสิ่งทะเลทรายนะครับฐานสิ่งทะเลทรายแต่ของเราเนี่ยง่ายๆเลยก็คือ ไต่ถัง นะครับไต่ถังทีนี้วิธีเล่นนะครับก็คือ ขึ้นไปนะครับแล้วก็จับเชือกตรงนี้ที่ต้องระวังคือ มันลื่น นะครับพยายามถ้ามันจะเสียหลักหยุดก่อนนะครับหยุดแล้วดึงตัวไว้เอาความปลอดภัยเป็นหลัก นะครับ
สูงเท่าไหร่ถึงจะเล่นได้
เล่นได้หมด เชื่อไหมว่าเล่นได้ทุกคนยกเว้นคนที่ ผมใช้คำว่าแค่ โหดร้ายกับคนตัวเล็กมากเลยนะครับใช้กับใช้อีกจะใช้มั่งอีกนะครับเล่นได้ทุกคนนะครับยกเว้นคนที่ไม่พร้อมครับทางด้านร่างกายนะครับ จับเชือกไว้นะครับจะล้มดึงยังไงก็ต้องดึงเชือกเอาไว้นะครับ ถ้าเป็นระบบหมู่จะมีเพื่อนประคองอยู่ด้านหลังเพื่อป้องกันการตก ถ้าเป็นระบบหมู่นะครับ จะมีคนรอด้านหลังเพื่อป้องกันการหงายหลัง
ระบบหมู่
มีไหมครับ มีระบบหมู่ไหม ประคองไม่ต้องจับนะครับ ประคองไว้เฉย
ข้างหน้าด้วยป่ะประคองหน้าด้วย
เอวดีจริง
ๆ
โอ้โห
ทำเป็นแบบ
โอ้โห มือเดียวอีกโอเคครับ
จะคุยว่าอ้วนสั้นขยันซอยว่างั้น
ต่อไปเลยครับ พยายามประคองไว้ครับประคองไว้เฉย
รู้สึกจะง่ายนะเดี๋ยวดูหน้า
ง่ายนะแต่พอเล่นเองก็โคตรยากเลย
ยากนะโคตรยาก
มันต้องทรงตัวให้ดีอ่ะ
ดูง่ายด้วย
แขนก็เก่งขาก็เก่ง
ได้ดูหน้าสั่นเลยอ่ะ
อุ้ย ข้ามไปฝั่งนู้นเลยเหรอ
เก่ง แล้วบอกเล่นเป็นเลยวะ
สูงเกินนั่นน่ะน่ากลัว
สูงจริง
สูงจริง
แล้วบอกเล่นเป็น
เฮ้ยระวังระวัง
น่ากลัว
เมื่อกี้ใครเล่นเป็นนี่คะ มาคนนึง
ปีนเอาบ้านบ่อย
ทำไมรู้อ่ะ ทำไมปีนก็ได้ก็ไม่อยากเป็นถ้าเป็นไม่ปีนได้ก็ไม่เป็น โอ้ยสุดยอด เดี๋ยวไม่มี
ลงดีๆนะ
ลงดีนะเดี๋ยวตกลงไประวัง
วันสองวันแรกวันนี้ไม่ทำอะไรอ่ะแค่หยุดไปสองใบอ่ะพรุ่งนี้มาขุดเลยขุดก่อนไปกลับครับ
เอาทั้งต้นครับผม
พรุ่งนี้จานบอกกลับบ้านไม่กลับครับตรงนี้ได้ไหม
ไม่ต้องเลย
เฮ้ยไม่ครบขาดฝาแดง
ไม่เดี๋ยวปลูกไม่ทันด้วยเดี๋ยว ไม่พอดี
เอ้ยได้พวกเราอ่ะกำจัดวัชพืชให้ไง ถ่ายวิดีโอไปที่ใช้ไม่ได้
โคตรเลย
อย่าแหวกอย่าแหวก อย่าแหวกใจเย็น
สนุก
ฐานนี้
ตอนนี้ยังตื่นเต้นอะไรตื่นเต้นแล้วก็กลัวอยู่ค่ะ
ก็กลัว
ข้างล่างไปเลยข้างล่างเป็นแม่น้ำเหรอ
กลัวมันกระแทกรถนักแข่งนี่แหละไม่กลัวเลย
ไม่ได้โบนัสเลยปีนี้ สิ้นปีอยู่แล้ว
เราจะติดต่อบริษัท หวยก็ไม่ถูก
เดี๋ยวเราส่งบรรณาการไปก่อนคืนนี้
ทำงานมา3 เดือนแล้ว ไม่มีข้าวทาน ยอมอดตายก็
เนี่ยหอมมากเลยอด
หอม ดูแต่ละคนเลยหอม
หอมมากเลยอ่ะ วิกฤตมากตอนเนี้ย เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ยนั่งรออยู่เนี่ย
รอพี่คุณส่งบรรณาการอยู่เนี่ย
หอม
เป็นไรใครรายงาน
ไม่กล้า
หอมจนตัว
5 คนอาจจะเป็นเพื่อนสนิทกันก็ได้ แต่มีลักษณะการใช้จ่าย ทำงานเดือนชนเดือนเป็นหนี้บัตรเครดิต หรือ ชวนกันไปกินชาบูตอนเย็น นะแล้ว เมื่อวันเวลาผ่านไปใช่ไหมเวลาเราทำงานเวลาผ่านไปจนเรื่องโควิดอ่ะมันเป็นเรื่องที่เรา ไม่รู้อยู่แล้วเราไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นใช่ไหมมันทำให้ มันเกิดเป็นความขึ้นมา คนที่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย ทุกวัน ทำให้ตกงานเหมือนกันทุกคนตกงาน10 คนตกงานแต่ อีก5 คนไม่มีอะไรเหลือเลยแต่อีก5 คนที่เขาทำงาน ตกงานเหมือนกันแต่ยังมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บในช่วงเวลาที่เกิดโควิดเราอยากให้มันเห็นข้อแตกต่าง ลอง
ยังไง ก็เหมือนกับเราไปทำงานในโรงงานในออฟฟิศก็ได้
เสนอ บริษัท
เป็น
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 เหมือน The Voice อ่ะเหมือนแข่ง The Voice อ่ะอะไรแบบเนี้ย
ชอบไปนั่น
ต้องเป็นรายการเกม
กรรมการ
The Voice เลยไหมล่ะ
ได้ถ้าแบบนั้นก็ได้เราก็คือ
ได้ง่ายๆเลยเนาะ
ตอนเนื้อเรื่องอ่ะ มันต้อง เป็นยังไง จะเอาแบบเป็นโรงเรียนเป็น โรงเรียนจัดกีฬาสีหรือเป็นงานคืนสู่เหย้าโน่นนี่นั่น
ลาเซีย
ถ้าแบบเกี่ยวกับเต้น battle นี่ว่าเป็นงานคืนสู่เหย้าน่าจะโอเคกว่านะเพราะแบบช่วงกลางคืนกิจกรรมกลางคืนมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้มากกว่า
นี้ก็ได้นะแล้วเราก็
แต่ถ้าเลือกเป็นสองทีมนี่คือจะเต้นเป็นแบบว่าเพลงแบบ ใน TikTok อย่างเดียวเลยหรือกลุ่มหนึ่งจะเต้นเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเต้นเป็นอีกสไตล์หนึ่งอะไร
น่าจะ TikTok เนาะ
เพราะว่าใน
คนละเพลงอะ
ใช่เพราะว่าถ้ามันแกะง่ายด้วย
ก็คือจะแบบทั้งสองกลุ่มก็จะแบบเป็น TikTok หมดเลยถูกไหม หมายถึงแบบที่ต้องมาประชันกันอ่ะ
ใช่แล้วก็มีกรรมการด้วยนะ
ใช่กรรมการ ตัดสิน
เป็นเพลงแดนซ์อันนึงเป็นเพลงหมอลำ
ตอนนี้เราหาคนเต้นสองกลุ่มก่อนดีกว่า
ใช่แล้วใครจะเต้นก่อนดีกว่า
เธอเป็นคนแรก
ใครจะเป็นเบนซ์พรชิตากรรมการ
นี่ไงให้แบบว่า
เรากี่คนดีกว่าสองกลุ่ม
เป็น
กรรมการ
ใช่
ไม่ต้องเยอะมากหรอกประมาณ
เอาที่แบบว่าพอดีไม่ต้องให้มันเยอะเกิน
เพราะว่ามันต้องมีคนดูด้วย
ไหนมันจะมีแบบ
ใช่
คนดูกรรมการแบบ ข้างนอกอีกเนาะ
เราไม่ต้องเอาหมดก็ได้เราเอาคนที่แบบว่า
ก็เต้นได้อะใครเต้นได้ก็ เต้น ใครสะดวก
เอาทีม
ต้องหาคนเต้น8 คนค่ะ2 ทีม แบ่งเป็นทีมละ4 คน
อันนึงต้องเป็นแบบเพลงแบบคนละแนวกันเลยนะน่าจะสนุก
ใช่ แบบตลก
อันนึงแดนซ์อีกอันนึงหมอลำหรืออะไรก็ได้ที่มันแบบ พัดกันอ่ะ
มีความแตกต่าง
ก็นี่ไงที่เขาเสนอเนี่ยไอเกาหลีกับไอเนี่ยไอเมาคีล่าสัตว์
มันต่างกันตรงไหนวะพี่
เอ้าอันนั้นมันแบงค์พิงมันเกาหลีเพลงเกาหลี
พิธีกรนี่ต้องเริ่มเรื่องก่อนว่าวันนี้เป็นอะไรอะไรอะไรเสร็จแล้วก็จะมีคนมานั่ง
แบบตลกตลกเข้าไปด้วยแบบว่าแบบเราก็เล่นมุกตลกของเราเราก็ต่อแบบว่ายังไงอ่ะเหมือนเราจัด ขึ้นมาใช่ไหมแล้วมีแต่แบบแต่คนหนึ่งอ่ะเป็นพิธีกรแบบพูดให้แต่ว่ามีสีสันหน่อย
ใช้อันนี้ต้องใช้เวลาเก็บนาน
ให้คนในหมู่บ้าน รวมตัวกันเพื่อที่จะช่วยกัน ทำความดีให้กับในหลวงจากที่เคยทะเลาะกันสี่หมู่บ้านไม่เคยนั้นหมู่บ้านนี้ ก็ได้มาร่วมกันทั้งหมดสี่หมู่บ้านช่วยกันโดยการจะทำความสะอาดและหรือ จากที่ไม่เคยถูกกันเลยบ้านนี้ก็ยังทำกับข้าวมาให้หมู่นี้กินยังคือกลับมาเหมือนเดิมโดยที่มี สิ่งยึดเหนี่ยวคือสิ่งยึดเหนี่ยวให้คนสี่หมู่บ้าน เริ่มมีความ เริ่มทำความดีให้กับ คนในหมู่บ้าน จะเป็นพอยเรื่องแล้วก็ จะมีเป็นเพลง ที่ เสริญอะไรเงี้ย ก็เพลงจบเพราะว่ามีรูปแล้วพวกเราก็จะนั่งลงกราบ
โอเค
ผมไม่ได้ต้นไม้คือต้นไม้
กิ่งไม้ไปดับ
พี่เขาเป็นก้อนหิน
เดี๋ยวง่ายไปป่านเดี๋ยวง่ายไปเดี๋ยว
ก้อนหินเลยนี่ให้ดู
จ้าคนเก่าเล่นเรื่องอะไร
เป็นต้นไม้เองก้อนหินห้ามแอบสด
ข้าวก็ยังมีเพลงเกี่ยวข้าวเลยอ่ะเอาข้าให้เทียบเทียบ ไม่เดี๋ยวจะบอกว่าพี่เทียบครับ
หลังจากที่ได้ดูนักศึกษานะครับทำกิจกรรมฐานผจญภัยเสร็จแล้ว แล้วก็ รวมกลุ่มกันระดมความคิด แสดงละครในภาครอบกองไฟกลางคืนนะครับ ก็เดินทาง <coughs> กลับมาที่พัก คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ได้ชมคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ